ข่าวดี อู๋ธรรพ์ณธรคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานหลังดูใจมานาน 5 ปี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของคนในวงการบันเทิงเมื่อนักร้องรุ่นเก่า อู๋ธรรพ์ณธรทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึง 5 ปีท่ามกลางความยินดีจากเพื่อนๆและคนใกล้ชิด โดยคู่เก่าแฟนสาวของอู๋ธรรพ์ณธรได้โพสต์ภาพโมเมนต์ประกาศข่าวดี ขณะที่ฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า and I say yes ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ยังเขินอยู่ และมีอีกโพสต์ที่บอกว่า ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ครูเก่าและพี่อูได้อ่านครบทุกข้อความจากทุกช่องทางนะ เยอะมากทยอยกดหัวใจตอบหมดไม่ได้จริงๆ มันบล็อก ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะคะ เซอร์ไพรส์เก่ง ตื่นเต้นและตื้นตันมากจริงๆ ขอบคุณนะคะ พร้อมติดแฮชแท็กเฮียอูครูเก๋า